นี่เดี๋ยว นี่นี่ เดี๋ยวอุ้ย แม่เอาอันนี้มาดูหน่อยเฮ้ยมันนุ่มมาก ไปเลยนะ
เลย
คุณพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพาจิบไปโรงเรียนใช่ไหม
อืมได้
สวยอะแม่แม่เอากระจกมาดูหน่อย
นี่ไงกระจกนั่นก็มี
เอาไว้มองไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นมันเล็กไปใช่ไหมล่ะ
ไหนอะ สวยอะสีผม สวย อืม
หน้าผากด้วยหน้าผากด้วย
หน้าขาวมากเลย